ครับผมเบียร์นะครับแอดมินเพจช่างภาพชื่อดังฐานะร่ำรวยนะครับอ่า Workshop นี้นะครับ Big Camera X Sony นะครับก็ขนกองทัพเลนส์ G Master มาเกือบทั้งระบบเลยนะ ส่วนใหญ่จะเอามาเป็นแบบว่าพวกเลนส์ portrait เนาะยี่สิบสี่ สามสิบห้า ห้าสิบ หนึ่งร้อยสามสิบห้า Sony เนี่ยเขาเอาเลนส์รุ่นใหม่มาให้ด้วยก็คือ เอฟ อี สิบหก สามสิบห้า จี เอ็ม Mark ทู นะก็เป็นเลนส์ wide ตัวใหม่ที่เพิ่งเปิดตัวไปเมื่อไม่นานนี้นะครับแล้วใน Workshop เนี่ยเป็นที่แรกที่ได้สัมผัสกับเจ้าเลนส์ตัวนี้นะคนที่มา Workshop เนี่ยได้เล่นเลนส์ตัวนี้กันแบบทุกคนแน่นอนฮะก็ station นี้ครับก็เราจะเน้นแสงธรรมชาตินะเพราะว่าแสงเนี่ยจะเข้ามาค่อนข้างสวย เราจะเน้นแสงเน้น mood and tone ของงาน แล้วรวมรวมถึงว่า location เนี้ยเราจัดให้แบบว่านางแบบดูแพงนะครับถ่ายออกมายังไงก็สวยแน่นอน station ต่อมาก็คือเป็น station บัลเล่นะครับอันนี้ location จะเป็นแบบขาวๆหน่อยจะมีความโค้ง มีความเล่นกับ shape มีความเล่นกับ location ที่เป็นความโค้ง การเต้นบัลเล่เนี่ยก็คือยังไม่ค่อยมีใครเอามาในอยู่ใน Workshop เท่าไหร่เนาะเราเราเลยเอาน้องนางแบบที่เขาเต้นบัลเล่ได้เนี่ยมาอยู่ใน section ของการ Workshop นี้นะเพื่อที่ว่า Workshop เนี่ยจะได้มีสีสันมีอะไรที่มากกว่าการถ่าย portrait ที่เอานางแบบมาโพสท่าเฉยๆส่วน station สุดท้ายก็คืออันนี้จะเป็นแบบว่าแดดเต็มๆเลยเพราะว่าอยู่ข้างนอก ซึ่งจะมีความ look vintage หน่อย นางแบบจะมีความ look vintage หน่อยแล้วก็เล่นกับแสงธรรมชาติแบบเต็มๆเลยฮะ
ก็ได้ Workshop กับ BIG Camera นะครับก็คือได้ทดสอบการถ่ายนางแบบในสถานที่ต่างๆ ทั้ง Indoor Outdoor แล้วก็ในสถานที่มีการภาพเคลื่อนไหวอะไรเงี้ยครับก็ได้ความรู้ดีครับจากวิทยากรที่ให้ความรู้ในเรื่องของการถ่ายแบบตั้งแต่การวางแผนการจัดวางองค์ประกอบอย่างเงี้ยรวมไปถึงตัวสุดท้ายว่าเราอยากได้ภาพออกมาเป็นลักษณะไหน เพื่อที่ว่าเราจะได้ภาพที่เราต้องการจริงๆ
สนุกมากเลยครับแล้วก็ได้ความรู้ครับผมจากวิทยากรอย่างเงี้ยครับผมเขาสอนนะครับผมเกี่ยวกับการวาง position ครับผมการใช้อุปกรณ์ต่างๆ การใช้เทคนิคการแบบเอาโฟกัสอย่างเงี้ยครับผม
ก็ได้แนวคิดในการสื่อสารกับนางแบบ การคิดคอนเซปต์งาน การเตรียมตัวก่อนที่จะถ่ายงานอะไรประมาณนี้ครับผม
เจ้าตัว สิบหก สามสิบห้า เนาะก็ถือว่าเป็นเลนส์ที่คุณภาพดีมากๆ แล้วก็น้ำหนักนะครับเบาลงกว่าตัวเดิมทำให้ต่างๆอ่ะมันค่อนข้างจะ happy นะครับกับการใช้งาน สิบหก สามสิบห้า วันนี้ผมได้ลอง สิบหก สามสิบห้า นะครับทั้งช่วง สิบหก มิลผมบอกเลยว่ามันสามารถใช้งานนะครับได้หลากหลายมากๆไม่ว่าจะเป็นการถ่ายคนหรือถ่ายบรรยากาศต่างๆนะครับภายในงานตอบโจทย์มากๆสำหรับเจ้าตัวนี้
ก็หลังจากได้ลองครับเลนส์ G Master นะครับผมก็รับรู้ได้ถึงความความคมของเลนส์นะครับผมที่มีประสิทธิภาพสูงมากนะครับแล้วก็เรื่องของ bokeh นะครับที่ค่อนข้างที่จะละมุนเลย แล้วก็ในเรื่องของ auto focus นะครับคือ auto focus เนี่ยเร็วและเงียบนะครับโฟกัสทันทุกอย่างแน่นอนครับ
ดีค่ะ เมื่อลองใช้ สิบหก สามสิบห้า ดูนะคะ สองจุดแปด มีความชัดเพิ่มขึ้นนะคะ แล้วก็รู้สึกรูรับแสงภาพที่ได้รับแสงจากแสงแดดรู้สึกมีความว้าวขึ้นทันทีเลย น่าสนใจค่ะ
ลืมกดติดตาม Big Camera Channel ทุกช่องทางออนไลน์ แล้วติดตามกันกิจกรรมหน้า แล้วมาพบกันนะคะ บ๊ายบาย